โอ้โหมาแล้ว skin ของซิฟฟี่ skin ทอมหัวไก่โอ้ไม่ใช่ skin หางไก่ฟ้า แหมถึงจะเป็นไก่เหมือนกันก็ยังเอามาเล่นมุกได้อีกเนาะห้าบาทสิบบาทก็ยังเอา ไม่ให้สักบาทค่ะ เย้เข้าเกมมาแล้ว เดี๋ยวก่อนต้องวางสิ่งนี้ไปก่อนเลย ฉันไม่ใช้หรอกนะต้นเกมอ่ะไหนดูซิว่ามีใครมาโรงงิ้วของเราบ้างหรือเปล่าที่นี่คือโรงงิ้วเหรอเนี่ยฉันรู้นะว่าเธออยู่ในนั้นแต่ดูแล้วตี้นี้หนูเขาน่าจะเล่นเป็นนะคะแต่แบบว้าวว้าว หมาจะหาเรื่องฉันน่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูที่ห้องนอนนะคะเขาน่าจะไปป่วนที่ห้องนอนราชาแน่นอน <laughs> มันน่าแกล้งอ่ะ ราชาน่าแกล้งสุดเลยในเนี้ย น้องจ้าจะโอ้โหกับระเบิดอ้าว ไป ว้า ทำไมต้องมาโดนไปเอาตอนนี้ด้วยเนี่ย อุ้ยพอดีเลย ทำไมน้องเขายืนนิ่งล่ะ หนูอย่าเพิ่งออกเกมรอเขาเข้ามาก่อนก็ได้เนาะเพื่อให้โอกาสเขาหน่อยน้องคนนั้นหลุดแล้วใช่ไหมลายต่อไปคือฉันเองจะมีใครโดดลงมาจากฟ้าเพื่อช่วยเหลือปาบเขาให้มานี่เลย แมปอุ้ยตีไม่โดนแมปแมปเอาใหม่ โอ้โหอะไรเนี่ยดูไม่ทันเลย <laughs> อุ่นอันอุ่นอันมากอุ่นอันอุ่นอันสุดๆนี่แกรอดไปนะแก เพราะฉันจะเอาน้องคนนี้ก่อนเอ๊ะอ๋อน้องคนนี้เขากลับมาแล้วหรือเปล่า อือ แค่นี้ก็เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราเอาเขาขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะจ๊ะเหมือนกุ้งมังกรเลยอะเอาดิ <laughs> ดูไปดูมาทำไมเหมือนกุ้งมังกรนะ ช่วยกันแล้วสินะเอายังเหรอ ฉันจะให้โอกาสเธอได้ช่วยวิ่งไป วิ่งไปเดี๋ยวนี้ฉันจะไม่ตีเธอ ฉันก็ไม่ได้บักทางเธอไว้นี่ <laughs> สิบฟรีเต้นเต้นด้วยดิช่วยสิเอาช่วยช่วยเลยนี่จะปล่อยแล้วนะเนี่ยถ้าไม่รีบช่วยนี่แย่เลยนะเนี่ยเพื่อนก็ตุยดิ เอา <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ คาวบอยคนนี้คงจะสิ้นหวังในชีวิตของเขามากเลยนะครับ เขาคือเดอะแบกของตี้นี้เอาตีนก่ายหน้าผากแล้วเพื่อนเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย ขอเล่นอีกสักตาหนึ่งก็แล้วกันเนาะตาเดียวนี้มันสั้นเกินไปนะตัดออกมาเหลือสองนาทีครึ่งมาเข้าแมปมาแล้วอุ้ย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 มือชอบเปิดลั่นไปกดอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย เฮ้ยยา เออเออใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย โดนแน่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงิ้วของผมนะโรงงิ้วเหรอเนี่ย แวบเนี่ยทำไมถึงที่ไม่โดนอ่ะไม่โดนได้ไงอ่ะ มันเกะกะชุดเหรอไปถอดชุดไปซิฟี่ เอะอะเราไม่ดีโทษปีโทษกองเนี่ยอือโดนสักทีนึงวางสิ แมปนี่ไง ช่วยแล้วก็สวยสิครับ นี่ แมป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 มับวันนี้ยังไม่ทันได้แสดงอะไรเลยอ่ะโดนแกงตั้งแต่ต้นเกมเลยไป เว้ยแสดงไปไหนอ่ะ เมื่อกี้นี่คือการแสดงเอ่อไต่ราวนะคะนิ้วเขามีไต่ราวด้วยเหรอมั่วนะทุกคนไอ้ หนูตัวนี้ยืนอยู่เฉยๆมะเร็ง ฮัลโหลมอบตัวเลยเหรอเธอฉันไม่รังแกเธอก็ได้งั้นน่ะแหมไม่รังแกเมื่อกี้ใส่สเต็มแรงเลยจะโหนให้ข้าดูนะครับ เฮ้ยย่านี่ก็คือการฟ้อนงิ้วโดยผมเองนะครับผมนี่ ตอนแรกนี่แอบกังวลนิดนึงนะคะว่าถ้ามาเล่นอีกตาหนึ่งเนี่ยมันจะยาวเกินไปหรือเปล่านะ ก็ไม่ยาวอย่างที่คิดนี่ จู่ๆก็พลิกเกมได้ด้วยกับดักกดไลค์ให้หนูก่อน โอเคยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้าบ๊ายบาย